ไฮฟูมันดียังไง มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนอายุเท่าไหร่บ้าง แล้วทำไมพี่ปายต้องทำนะคะ ไม่มีแผลไม่มีเจ็บ มันเหมาะมากเลยนะคะ กับปายที่อยากดูแลหน้า ปลอดภัย เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็อยู่ได้นาน สวัสดีค่ะ ปายสิตางค่ะ หลายๆ คนเห็นใน ไอ จี ว่าพี่ปายนะคะ หุ่นดีมาก ออกกำลังกายเยอะมาก แต่วันนี้นะคะปายอยู่ที่ Charmer Clinic เพราะว่าอยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรื่องของหน้าค่ะ วันนี้ปายจะมาทำ ไฮฟู่ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีข้อสงสัย ไฮฟู่ มันดียังไง มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนอายุเท่าไหร่บ้าง แล้วทำไมพี่ปายต้องทำนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอเล่าให้ฟังดีกว่าว่า ไฮฟู่ มันคืออะไร ตามปายมาดีกว่าค่ะ ดีค่ะหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณปาย
วันนี้จะมาปรึกษาหมอเรื่องทำไฮฟู
ค่ะ
หลายคนไม่เข้าใจว่าไฮฟู Ulthera Thermage พวกนี้มันต่างกันไงคะหมอ
ถ้าเป็นตัว ไฮฟู่ มันก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับพวก Ulthera เนาะส่วน
ค่ะ
Thermage ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอืมก็คือถ้าเป็น
อ๋อ
ไฮฟู่ กับ Ulthera มันก็จะเป็นตัวคลื่นอัลตราซาวด์เหมือนกัน
ค่ะ
คลินิกเราก็จะมีเป็นตัว ไฮฟู่ นี่แหละอืม
ซึ่งไฮฟูก็จะดีกับคนที่เหมือนกับอยากจะไปทำงานต่อเลย อันนี้ไม่มีแผลไม่มีเจ็บไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ไม่มีแผลค่ะอาจจะมีแดงบ้างอืม
แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามยอดฮิตแน่นอนคือมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ค่ะ สำหรับตัว ไฮฟู่ ก็จะอยู่ได้หกถึงแปดเดือนค่ะสำหรับพวกความกระชับความหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ หมอทำเสร็จแล้วมันจะยกขึ้นเลยจริงปะ
อ่าหลังทำก็จะเห็นผลทันทีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่การเห็นผลจริงๆอ่ะต้องรอประมาณสักสองถึงสามเดือนโอเค
แล้วตัวไฮฟูนี้มันเหมาะกับใครบ้างคะหมอ อย่างมีคนชอบพูดอย่างหนึ่งคือพี่ปายหน้าเล็กอยู่แล้วทำไมยังจะต้องทำอะไรพวกนี้
สามารถทำได้เลยตั้งแต่แบบยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเหมือนจะช่วยทำให้หน้าน่ะเหมือนเราชะลอความหย่อนคล้อยแล้วก็เริ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะเอ่อแต่ว่าก็จะเหมาะกับเคสที่แบบเด็กๆหน่อยไม่อยากฉีดกลัวเข็มแล้วก็ไม่อยากให้แบบเออไม่อยากผ่าตัดไม่อยากให้บวมเยอะไม่อยากพักฟื้นนานอย่างเงี้ย
อืม อืม บอกก่อนว่าอย่างไฮฟูเนี่ยเหมือนแบบให้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้น พออายุมากเราจะได้ไม่ต้องดึงดึงหน้าเร็ว
ใช่ใช่ใช
<laughs> เอาล่ะมันเหมาะมากเลยนะคะกับปายที่อยากดูแลหน้า
่
แล้วก็ผลเนี่ยมันก็อยู่ได้ค่อนข้างนานด้วย หกถึงแปด เดือน อยากทำแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะคุณปาย
เดี๋ยวเราไปทำไฮฟูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณปายก็ทำ ไฮฟู่ เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมากไหม
เอาเป็นว่าทนได้แต่ว่าถามว่าจะถ้าถ้าบอกว่าจะไม่เจ็บเลยเนี่ยมันจะเป็นการโกหกเกินไป
อืม
มันมีความรู้สึกเหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะช่วงบริเวณประมาณกรามเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นรู้สึกเหมือนเป็นความร้อนมากกว่าประมาณนั้นค่ะ
อืมค่ะ อืมก็โอเคอยู่เนาะพอทนได้ใช่ไหม
ทนได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าใครมาทำนะคะ แล้วก็กังวลว่าเจ็บมากไหมเนี่ยแนะนำเลยว่าทำทนได้แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าลองเปรียบเทียบดูนะคะ อันนี้ก็คือรูปก่อนทำนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือหลังทำทันทีนะ
ค่ะ
ถ้าลองสังเกตดูสิ่งสิ่งแรกที่บอกว่าเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือแก้มข้างขวานะคะ จริงๆอ่ะคุณปายจะมีปัญหาแก้มข้างขวาที่ใหญ่กว่าข้างซ้ายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าแก้มข้างขวาน่ะ ถ้าเทียบกับรูปเอ่อ before นะคะ ก็ดูดูเล็กลงเนาะ ส่วน การยกนะคะ นี่ก็ต้องลองดูทางด้าน กรอบหน้าเนี่ยก็จะมามากขึ้นนะคะ หลังยกทันที เอ้ยหลังทำทันทีนะคะนี่ก็จะเห็นว่ากรอบหน้าข้างขวาเนี่ยก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะคะ แต่ว่าหลังทำอ่ะก็จะเห็นผลทันทีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะคะ
ค่ะ
รอมาสักหนึ่งเดือนหรือว่า สองถึงสาม เดือนก็คือการเห็นผลเต็มที่นะคะ ตอนนั้นเราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูแลหน้าอยากยกกระชับหน้านะคะ ก็แนะนำนะคะ ไฮฟูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ปลอดภัยเห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็อยู่ได้นาน รับประกันว่าไม่มีอาการแพ้นะคะ แล้วก็สามารถเนี่ยอย่างวันนี้อย่างปายทำที่นี่เสร็จนะคะทำที่ Charmer Clinic เสร็จ ก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกสามารถไปทำงานไปใช้ชีวิตต่อได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะอยากสวยนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ แนะนำนะคะ ไฮฟูที่ Charmer Clinic เลยค่ะ